มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ วันนี้มาอยู่มาเจอคนดังครับ เจอคนดังจ่ายังก่อนฮะชื่อช่องไหมพี่จ่าครับพี่จ่าเฮฮาครับ
พี่จ้า พี่จ้า พี่จ้า
เฮฮา นี่เห็ด ลกหยากันโอ้ทีมงาน ตำรวจเมืองสวง พี่สุเมฆมากระจาย ตำรวจรอ ครับ ฝนกำลังติดตก ท่านสป ลงสนามเองเลยครับวันนี้ ดาบโต้งมาครับดาบโต้ง นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าสภครับ สนามบอล สวยงามครับนี่ ฝนก็ขึ้นมาแล้ว โอ้น้ำโอ้ มีน้ำมาเสิร์ฟด้วยครับ พี่พี่จ่าครับ จ่าหนึ่งครับ ใจดีครับ ตำรวจรอเมืองสวงครับ ห้าสองครับวันนี้ ปังปอนหลกย่าครับปังปอนครับ บรรยากาศเออ ฝูงบินต่ำครับ ฝูงบินต่ำ นี่ครับพี่ดาบเหลือครับ พี่ดาบเหลือคนดังครับ กำลังนั่ง หลกหญ้าครับ ควันไว้ <laughs> พูดอ่ะฝนมาแล้วฝนอ่ะ
โลกยาไปเลี้ยงสร้าง
เออ ฝนกำลังสิมาครับโอ้
สร้างหน่อยสองสามตัวอยู่หัน
ว่านปุ๋ยไปอยู่
บัว
วันลงเหรอ บรรยากาศดีมากครับ ฝนกำลังจะมา ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากรับชมด้วยครับ ช่องน้องพาขวัญครับ